สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูปัญหาของทุเรียน บวกกับความใจร้อนของเรานะครับ ต้นทุเรียนเล็กปลูกใหม่ ก็ร่วมๆเกือบปี แต่ว่าดูสภาพนะครับที่เห็นสภาพแบบเนี้ย คือช่วงที่หน้าฝนที่แล้วเนี่ย ฝนเยอะจัดเขาชุ่มน้ำชุ่มน้ำแล้วก็เกือบจะพูดง่ายๆเกือบรากปัญหาเชื้อราตรงรากด้วยก็นี่ความรู้เท่าไม่ถึงการของเรา เราเห็นใบมันเหลืองๆไม่ค่อยงามคราวนี้ผมก็เลยเอาปุ๋ยยูเรียเอ้ยปุ๋ยอินทรีย์อินทรีย์หกสามสามโรยรอบต้น เสร็จแล้ว เอายูเรียโรยเสริมเข้าไปอีก พอเจอสองอย่างเข้าไป กลายเป็นว่าปุ๋ยหนัก ปุ๋ยหนักทำให้ใบทุเรียนผม ถึงก็ยอดไหม้ยอดกุดเลย โอ้ยจะไปไม่รอดครับเนี่ยถ้าถ้าต้นนี้ไปไม่รอดเนี่ย สงสัยคงต้องปลูกแซมข้างด้านข้างเอา แซมข้างเพิ่มเอาตอนนี้นี่ผ่านหน้าหนาวหน้าหนาวก็ไม่ค่อยจะโตอยู่แล้วต้นไม้นะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะเจริญเติบโตอยู่แล้วยอดอ่อนก็ไม่ค่อยแตก สบจังหวะรากเขาไม่ค่อยดีครับ ก็เลยกลายเป็น พอได้ร่วงร่วงยาวเลย จะตายเอาซะให้ได้ ตอนนี้ที่สวนเนี่ยมันมันไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ต้นแล้วครับที่ตายไป อันนั้นแน่แน่นอนครับได้ซื้อปลูกใหม่แน่นอน ก็หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์ปุ๋ยอินทรีย์อินทรีย์เคมีเหมือนเดิม ก็เริ่มแตกขึ้นมาใหม่ ก็ขอแนะนำนะครับว่าปุ๋ยยูเรียอย่าใส่สำหรับมือใหม่นะครับ แต่ก่อนผมก็ไม่รู้ เห็นเขาลองคลิปนั้นคลิปนี้เราก็เอ้ยมันน่าจะลองดู เป็นยังไงเนาะท่านนะผลปรากฏว่าโอ้หนักอาการหนักครับ ซื้อใหม่แน่นอนต้นนี้ก็เหมือนกันเนี่ยก็คือเกิดจากการใส่ปุ๋ย ปุ๋ยยูเรีย ช่วยเพื่อมือใหม่เนาะครับ เราก็ไม่รู้ ก็เลยอยากให้ใบมันออกงามๆเร่งใบเร่ง แต่ผลกลับกันกลับตลปัด กลายเป็นว่าจะตายอ่ะตอนนี้อันนู้นเนี่ยอันนู้นดีหน่อยครับนุ่นต้นนี้ดีหน่อยเพราะว่าสงสัยอาจจะใส่ปุ๋ยยูเรียน้อยไป เออ ก็ยังยังพอมีความงามอยู่บ้าง <laughs> ต้นนี้ไม่ต้องไม่ต้องซื้อใหม่ครับนี่ อันนี้พอยังโอเคอยู่มั่ง แต่ผิวของลำต้น เออ ตรงนี้ถือว่ายังดูดีครับนี่ เออ ยังดูดูดีดูใส สภาพที่เห็นก็จะประมาณนี้แหละครับ บอกเลยว่าอย่าใช้เด็ดขาดครับกับปุ๋ย ยูเรียกับทุเรียนเล็ก ห้าม คนอื่นเขาใช้ก็อาจจะโรยนิดๆหน่อยๆได้เนาะ จังหวะเรารอบนั้นคงจะมือหนักไปหน่อยเรื่องของการใส่ปุ๋ย ก็เลยสภาพมัน ตายครับไปไม่รอด อันนี้ก็เหมือนกันนี่ เป็นเชื้อราไปเลย นี่แต่ตัดทิ้งอย่างเดียวครับ ถ้าไปไม่รอดจริงๆ ก็ซื้อมาแซมข้างปลูกแซมข้างเลย อันนี้ก็ไม่ต้องถอนทิ้งปล่อยมันอยู่อย่างเงี้ย ซื้อแซมข้างเอา เผื่อเขาไปต่อได้ ถ้าไปต่อไม่ได้ก็ปล่อยเขาตายไป ที่เหลือ ที่เหลือชุดนู้นก็ยังถือว่าสวยอยู่ครับ ยังโอเคอยู่ ยังพอไปได้ ความสูงก็ อยู่ประมาณเมตรสี่สิบ ก็ จริงๆแล้วเน้นปลูกทุเรียนครับ ส่วนไอ้กล้วยเนี่ยคือปลูกเพื่อจะเอาร่มเงาของบัง แสงแดดเท่านั้นเอง เพื่อให้เป็นร่มเงาของทุเรียน จังหวะปลูกไปแล้วก็เลยไหนๆก็เอาดีให้หน่อยก็เลย ห่อกล้วย เหมือนกับต่างประเทศเขา ห่อแล้วขายปรากฏว่าทุกวันเนี้ยขายแต่กล้วยครับ <laughs> ทุเรียนยังไม่ไปไหนเลย แล้วก็อินทผลัม ปีนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าจะแทงยอดตัวเมียบ้างไหม ปีที่แล้วแทง ยอดขึ้นมาแทงจั่นขึ้นมาก็กลายเป็นแต่ตัวผู้หมดไปห้า ประมาณห้าหกต้น พอกลายเป็นตัวผู้ปั๊บก็ขุดทิ้งครับ ปลูกทุเรียนแทนเลย ตอนนั้นไม่เอาเลย นี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้ห่อ ไม่ได้ห่อถุงให้เขา แต่ว่าก็สภาพนี้แหละครับ นี่คือปัญหาของ ทุเรียน ขอบอกเลยว่าอย่าคิดลองเลยครับ กับปุ๋ยยูเรีย กับทุเรียนเล็กเนี่ย เนี่ยสภาพนี้แหละ ตายแน่นอน แต่อันนี้ไม่เหลือแล้วครับ ตาย ซื้อปลูกใหม่อย่างเดียว ส่วนนี้ยังดีหน่อยครับนี่ ยังดีหน่อย ตอนนี้ก็หันมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์เข้าไป ก็เริ่มฟื้นกลับขึ้นมา นี่ อันนี้สูงเมตรห้าสิบแล้ว ยังยังโอเคอยู่ ก็ยังพอ รอดหลายต้นอยู่ครับ ที่แน่ๆก็เห็นตายแล้วสี่ เอาละครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ